สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพร นิตยนนท์ ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอหนองปรือนะคะ วันนี้ได้จัดการเรียนการสอน Online ค่ะ วิชาเศรษฐกิจพอเพียง
1
ระดับประถมศึกษาค่ะ
แป้งเห็นชัดเจนเนาะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ห้องนี้ไปนะคะ ในนี้มีลิงก์ความรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีหนังสือเรียนด้วยนะคะ ถ้าหนูสนใจหนูก็เปิดอ่านดูได้นะคะ แล้วก็เป็นใบงาน Online เล็กๆน้อยๆเนาะ ใบงาน Online Live Worksheet นะคะ
ค่ะ
เป็นเติมเนาะ
ค่ะ
เติมเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แป้งคะ ตรงนี้มันสามารถลากไปเลย เอ๊ะ ตรงไหน ใช่ไหม นะ หนูทำเสร็จก็ทำใบงาน Online ส่งอีเมลนะคะ ตรงนี้ของคุณครูนะคะ
ค่ะ
napnit1989@gmail นะคะ
ค่ะ